ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอังคารซึ่งตรงกับ วันที่ 26 ของเดือนสิงหาคม วันนี้ก็ขึ้น3ค่ำเดือน10ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดี ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรประกอบกิจการอะไร ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายงานการก็จะหาคล่องแต่ถ้าหากว่า เราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สีที่ดีเหมาะกับการแต่งเนื้อแต่งตัวติดเนื้อติดตนในวันนี้ก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงวันนี้ท่านจะไปทางไหนก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกมากมาย วันนี้ท่านทำอะไรก็ต้องพิถีพิถันระมัดระวังในเรื่องของการทำงาน เพราะว่างานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเป็นงานที่ละเอียดอ่อนและต้องใช้ความคิดอันนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินวันนี้จะไม่มีปัญหาท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายและวันนี้จะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่าน ท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไว้ในช่วงของวันนี้เขาก็จะเอามาคืนให้เป็นบางส่วน ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าดีทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้กำลังใจ ในเรื่องของการงานก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัว ติดตนในวันนี้จะเป็นมงคลอย่างยิ่งนั่นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้การเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะค้าขายอะไรก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะขายดิบขายดี จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่มาให้การอุดหนุนท่านท่านจะขายดิบขายดีอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์ หรือขายทางหน้าร้าน ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยวันนี้ในเรื่องของคนรักก็ ระวังในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยอาจจะมีอารมณ์หรืออาจจะมีการโต้เถียงได้ ให้ท่านใจเย็นๆไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็อย่าลืมหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สำหรับสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะมีโชคมีลาภท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากๆท่านจะลงทุนอะไรในวันนี้จะมีความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือช่วยประคับประคองท่านอยู่ท่านจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีวันนี้จะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่านใช้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้วันนี้จะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของคนรักก็ระวังในช่วงของวันนี้ อาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดหรือว่ามีการโต้เถียงเราได้ในตอนเย็นๆในเรื่องของคำพูดคำจาให้ท่านระวังอย่าพูดเล่นพูดล้อถ้าหากว่าพูดเล่นพูดล้อเดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้เป็นสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดตัวท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรวันนี้ระวัง อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าอาจจะมีการพลาดพลั้งได้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงานใหม่ๆการเซ็นสัญญา หรือว่าเอกสารอะไรก็ท่านระมัดระวังไว้ตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นลงไปในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราใจอ่อนให้ใครเขาหยิบเขายืมไปในวันนี้อาจจะไม่ได้คืน เวลาเราไปทวงคืนก็อาจจะมีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีในวันนี้ตามใจพูดจาดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัว ติดตนวันนี้คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ระวังถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมรวมกันหลายคนวันนี้ให้ท่านระวังความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะมีการ โต้เถียงกันได้บางสิ่งบางอย่างความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันอาจจะมีเกิดขึ้น ในเรื่องของการทำงานส่วนรวมวันนี้ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคำพูดคำจา อาจจะพูดไม่เพราะหรือว่าอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ใจเย็นๆไว้จะเป็นการดี การเงินวันนี้จะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งอาจจะมีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายวันนี้ท่านจะจ่ายโน่นจ่ายนี่บ่อยครั้ง อยากได้โน่นอยากได้นี่ต้องระวังไว้ในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านจ่ายมากเดี๋ยวอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้ นี่ก็คือในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักความใคร่ก็ดีวันนี้ทำอะไรก็มีการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันการงานก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีน้ำตาลอีกเช่นเดียวกันสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงวันนี้ถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์ หรือท่านทำงานเกี่ยวกับที่สูงที่ต่ำระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ ให้ท่านระวังไว้การเงินวันนี้อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมถ้าหากว่าให้เขาหยิบเขายืมไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนอาจจะสูญเปล่าเพราะฉะนั้นต้องระวังไว้คนรักก็อีกเช่นเดียวกันวันนี้ห้ามพูดเล่นพูดล้อ อาจจะพูดร้ายกลับกลายเป็นดีพูดดีอาจจะกลายเป็นร้ายเพราะฉะนั้นระวัง ในเรื่องคำพูดคำจากับคนรักคนใคร่ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีครีมสีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้ท่านอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านหรืออาจจะต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือบางทีบางครั้งอาจจะต้องไปทำงานนอกบ้านในช่วงของวันนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยครั้งเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังในเรื่องของการออกไปทำงานนอกบ้านแต่ท่านก็ได้มีโชคมีลาภได้ไปพบปะกับผู้คน อีกมากมายได้มีประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงิน จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้อยากได้อะไร บางทีบางครั้งก็ จะต้องจ่ายบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะจ่ายมากกว่ารายรับ ให้ท่านประหยัดประหยัดไว้ในวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดูดีพูดจาดีไม่มีอะไรในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของเราในวันนี้จนครบ7วัน ก็ขอทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี